อย่างที่คุณกุ๊กอภิญญาบอกอะไรช่วยกันได้ต้องช่วยกันนะครับรักโลกแล้วก็ลดพลังงานด้วยท้ายสุดนี้ช่วยกันในการพูดคำขวัญนี้หน่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขยะในมือท่านมีค่าและสำคัญครับ
ค่ะ คัดแยกให้ตรงกันสร้างสรรค์สะอาดตานะคะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจากกันไปนะคะดิฉันมีส่งท้ายนิดนึงเป็นคอลัมน์ที่เรานำเสนอมาต่อเนื่องนะคะก็คือคอลัมน์3ทหารสานสังคมนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูนะคะเรื่องของการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะคะให้พวกเขาเหล่านั้นกลับมาเป็นบุคลากรที่ดีแล้วก็มีคุณธรรมของสังคมซึ่งกองทัพบกโดยกรมการทหารช่างนะคะจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณวิริยะเจริญตราค่ะ
ครับ ครับ
ตามที่กองทัพบกได้ให้ความร่วมมือกับกรมคุมประพฤติดำเนินการฟื้นฟูสภาพผู้ติดยาเสพติดแบบไม่เข้มงวดตั้งแต่ปี 2551 เนื่องจากสถานที่ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแบบควบคุมตัวไม่เพียงพอรองรับปริมาณผู้เข้ารับการฟื้นฟู กรมการทหารช่างถือเป็นหนึ่งใน 31 ศูนย์วิวัฒน์พลเมืองที่กองทัพบกได้จัดตั้งขึ้นเพื่อบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดโดยได้มอบหมายให้กองพันทหารช่างเครื่องมือพิเศษเป็นหน่วยดำเนินการ ซึ่งรูปแบบดำเนินการนั้นที่นี่ได้ยึดหลักว่าผู้เสพถือเป็นผู้ป่วยที่จะได้รับการบำบัดรักษาจากนักจิตวิทยาบำบัดที่จะเข้าอบรมนักเรียนที่วัดพลเมืองในทุกสัปดาห์เพื่อให้ผู้ป่วยมีการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้การเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่โดยลำพังแบบไม่พึ่งพายาเสพติดโดยครอบครัวชุมชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วยรูปแบบของการเยี่ยมญาติในทุกวันศุกร์ตั้งแต่เดือนที่ 2 ถึง 4 เพื่อเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดของนักเรียนพร้อมกันนี้ผู้ป่วยยังจะได้ฝึกการใช้ชีวิตให้มีระเบียบวินัยอย่างทหารได้ออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย
อย่าไปลองมันดีกว่าครับ เพราะว่า เสียเวลาเปล่าๆครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรครับ ใช่ตอนที่คิดว่าจะลองครับ มันอาจจะดูว่าลองแล้วอาจจะดีจะอะไร แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ขอบอกกับทุกคนไว้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดครับ จะเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ จะไม่มีผลดีกับตัวเองเลยครับ
สาเหตุทางครอบครัวแล้วก็ เจอเพื่อนครับเพื่อนชวนครับ เพื่อนบอก ลองไหมก็เลยลองครับ บอกว่า ลองมันแล้วมันจะหายกุ้มเขาบอกอย่างนี้ครับอยากจะบอกว่าอย่าไปลองเลยครับ ไปลองเล่นการกีฬาดูดีกว่าครับผมว่าอย่าไปลองไอ้พวกนี้เลยสังคมไม่ยอมรับด้วยครับ
อันนี้ถือว่าเป็นภัยคุกคาม ที่ร้ายแรงสำหรับประเทศเรานะครับ การ ที่เราต้องสูญเสียเงินจำนวนมากไปในการบำบัดผู้ติดยาเนี่ยอยากให้ คนที่คิดจะใช้ยา ต้องคิดดูให้ดีก่อนนะครับการเสพเพียงครั้งเดียวก็อาจทำให้ติดได้แต่การที่จะต้องเลิกเนี่ยใช้เวลาไม่น้อยกว่า4 เดือนครับที่มีการฝึกที่นี่ก็มี เลี้ยงสัตว์มีเพาะเห็ด มีการทำตุ๊กตาปูนปั้นมีงานทำงานปูนปั้นต่างๆนะครับ หลังจากที่ฝึกเสร็จไปแล้วถ้านักเรียนมีจิตใจที่เข้มแข็งมีสังคม รอบข้างที่ให้กำลังใจก็จะหยุดใช้ยาได้โดยเด็ดขาด ที่ผ่านมาเนี่ยจะพบว่ามีนักเรียนกลับไปใช้ยาไม่เกิน 15% ครับ
จะไม่เกียจค้านเห็นแก่ตัว จะละชั่วทำดีอย่างเคร่งครัด
และที่ได้ยินนี้คือเสียงของนักเรียนนิวัฒน์พลเมืองที่ได้เข้าพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนก่อนดื่มน้ำสาบานตนว่าจะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอีกและจะประพฤติตนเป็นคนดีต่อประเทศชาติซึ่งเมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วพลตรีธนดลสุราลักษณ์ผู้บัญชาการกองพลทหารช่างยังได้มอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนนิวัฒน์พลเมืองที่ได้รับการคัดเลือกจากครูฝึกว่าเป็นผู้มีความประพฤติดีเด่นด้วย ครับการอบรมของกองทัพบกโดยกรมการทหารช่างวันนี้นะครับก็มีเจตนาที่ต้องการจะคืนคนดีสู่สังคมเพื่อให้นักเรียนเหล่านี้มีสภาพจิตใจและร่างกายที่เข้มแข็งอภิชาติจงอริยตระกูลถ่ายภาพวิริยะจันตรารายงาน